นิสัยของฝรั่งตอนจีบกัน ตอนเป็นแฟนกันส่งเงินให้กันกับหลังแต่งงาน แตกต่างมากยายของหนูนะ เพิ่งจะแต่งงานมาปีนี้ แต่ว่าเป็นแฟนกันมา 3 ปีนะ เนี่ย วางแผนว่าจะมาอยู่ต่างแดน แต่หนูก็ไม่อยากมา เพราะว่าความรู้สึกว่าอึดอัดละ รู้สึกไม่มีความสุข เหมือนกับตอนที่เขามาเที่ยวหา เหมือนกับตอนที่เราเป็นแฟนกัน พอแต่งงานปั๊บเริ่มหนีบเริ่มเหนียวนะ แล้วก็อ้างนู่นนี่นั่น แล้วเขาก็บอกอยู่ว่าอยากจะเอามาอยู่ด้วย จะได้ลดหย่อนผ่อนการค่าใช้จ่าย แล้วหนูจะมาอยู่ได้ยังไง บอกตรงๆว่าหนูไม่อยากมานะ แล้ว ณ ขณะนี้เงินทองก็ให้น้อยลง จริงอยู่ 3 ปีส่งให้ ก็ได้ใช้หนี้อยู่ แต่ก็ไม่ได้ทั้งหมดนะ แต่ ณ วันนี้ยิ่งจะเอาเรามาอยู่ต่างแดน แล้วดูอาการแบบใช้อารมณ์เริ่มฟิตเริ่มฟัดว่าซั่น หนูชักจะรับไม่ไหว ก็มีทะเลาะง้องแง้งกันบ้าง รอบเนี้ยเข้ามาอยู่ด้วย 2 เดือนเต็มๆ แล้วก็จะเดินเรื่องมาในต่างแดน จะเอามาอยู่ด้วยเลย แต่แต่งงานในเมืองไทยนะแต่งเสร็จละ ในรอบนี้นะคะ ก็จะอยู่ยาวเนาะ แต่เรารู้สึกว่าอารมณ์การใช้เงินเขาเปลี่ยนแปลงไป แตกต่างกับตอนที่เป็นแฟนกัน 3 ปีที่เที่ยวไปหาด้วยกันนะ ไปเที่ยว อุ้ย เฮฮา สปอร์ต อยากได้อะไรก็คือได้นะคะ สาว พินิจพิจารณา การลงทุนของฝรั่งเนาะ ได้เมียเป็นตัวตน เขาก็หวังให้เฮาเซฟนำเด้อ พินิจพิจารณาให้ดี เราอย่ามองแต่มุมตัวเอง วันนี้จดทะเบียนสมรสแล้ว เป็นเมียเต็มๆ 3 ปีมันอาจจะ เขาเรียกว่าโปรโมชั่นเนาะ ในช่วงที่ว่าไปหาปีละครั้ง มันยังไม่ได้สัมผัสกันจริงๆ แต่พอเรามาอยู่ด้วยกันนานเข้าเนี่ย นี่คือสิ่งที่เธอจะต้องยอมรับความเป็นจริงที่เขาเป็น คำว่าผัวจดทะเบียนสมรสนะ เงินทองกระเป๋าเขามีมากมายเท่าไหร่ เราก็ควรที่จะเรียนรู้ แล้วก็เราไม่ใช่ว่าจะรีดอย่างเดียว ให้สังเกตสังการการใช้เงินของผัวเขามีปัญหาหรือเปล่า เราก็ต้องหยั่งเชิง ไหวไหม มีภาระ ฉันเป็นภาระเธอหรือเปล่า เอาความกระตุ้นจากขอบคุณก่อนแล้วค่อยเกริ่นกล่าวนะคะ ไม่ใช่คิดซะว่าแต่งงานแล้วจะต้องได้มากกว่าตอนที่เป็นแฟนกัน ชีวิตเขาจะต้อง เขาเรียกอะไรอะ หวานแหวว หรือว่าเงินถึงกว่า บางทีอะ นี่คืออาจจะเป็นนิสัยของความเป็นจริง แต่ยายจ๋าก็ยังมองว่าเป็นช่วงปรับ เพราะสิ่งไหนที่เรายังไม่ได้อยู่ด้วยกันจริงๆเนาะ สิ่งไหนที่ไม่ถูกใจก็ให้เปิดใจพูดคุย แต่เรื่องเงินเงินทองทอง หวังว่าแต่งงานแล้วได้มากกว่าเนี่ย เราต้องพินิจพิจารณา บางทีอะอย่าลืมว่าฝรั่งเขาไม่ได้โง่ โลกออนไลน์ก็เปิดให้เขาเห็น ทางเราก็รู้ ทางเขาก็รู้ เขาก็ระมัดระวังตัวเองเช่นกันนะ หนึ่ง เราต้องวัด หนึ่ง อายุเท่าไหร่ อันนี้ไม่ได้บอกมาเนาะ สองนะคะ เขาทำงานพื้นฐาน รับผิดชอบเรายังไง สาม ในเมื่อแต่งงานกันแล้ว แผนที่จะมาอยู่ต่างแดนแล้วเขาอยู่ยังไงนะคะ และนี่ก็ไม่ได้เคยมาเที่ยวเลยเนาะ สี่ ถ้ายังไม่อยากมา เราก็ต้องพูดคุยเกริ่นกล่าวเขา เอาข้ออ้างจุดตรงไหน ตรงไหนที่จะอยู่ในเมืองไทยได้ ถ้าหาผัวที่อยากอยู่เมืองไทยจริงๆ เนี่ย ต้องหาผัวเกษียณที่เขาต้องการไปอยู่ในเมืองไทย อย่าไปหาผัวฝรั่งที่ยังอยู่วัยทำงานนะคะ เพราะว่าเขาเนาะ ทำงานทั้งปี ส่งเงินให้เราใช้ และไปหาเราได้เพียงแค่เดือนเดียวเนี่ย มันก็ต้องนึกถึงตัวเขา อันเนี้ยคือเป็นข้อทางที่ให้เลือก แต่ ณ วันนี้เรามีแฟนที่อยู่ในวัยทำงาน เขาย่อมอยากให้เรามาอยู่ด้วย และคำว่าเมีย เงินเดือนเนี่ย ถ้าคิดอยากจะได้เหมือนตอนอยู่เมืองไทยแล้วเขาส่งให้ จะต้องเคลียร์คุยให้เคลียร์ว่าเขาจะไหวไหมนะคะ ไม่ไหวเราก็ต้องมาบวกลบคูณหาร เพราะการส่งให้เราสมมุติว่านะ อันนี้เปรียบเทียบไม่ได้บอกว่าส่งให้ใช้เท่าไหร่เนาะ 10,000 หรือ 15,000 ตัดบทนั่นคือส่วนของเราใช้ แต่ถ้ามาอยู่ต่างแดนเธอยังจะเอา 15,000 พร้อมกับค่าใช้จ่ายดูแลเธอ แรงเขาจะไหวไหม อันนี้ก็ต้องพินิจพิจารณาเอาเนาะ พูดเป็นกลางนะคะ ในมุมว่าฝรั่งไม่ได้รวยกันทุกคน การเขาเริ่มเซฟเงินหรือมีแผนในเรื่องเนี้ยแตกต่างกับตอนที่เป็นแฟนนะคะ เราก็ต้องพินิจพิจารณา จะมาคิดว่า อ๋อ เป็นแฟนให้เยอะ พอเป็นผัวปั๊บ ให้น้อยลง ไม่เอาละ นี่จดทะเบียนแล้วนะ อย่าลืม กว่าจะหาผัวฝรั่งมาเป็นตัวตนจนได้จดทะเบียนก็ไม่ใช่เรื่องง่าย แต่พอได้มาแล้ว โอ้ย ตอนสิหย่านี่ โอ้โห ยุ่งยากยิ่งกว่านะ จะบอกให้ <laughs> คิดให้ดี ยิ่งถ้าแต่งสองประเทศแล้วโห ต้องมาหย่าประเทศฝรั่งพร้อมไปหย่าประเทศไทยนะคะ ต้องเคลียร์ทั้งสองทาง เฮ้ย ยุ่งไปอีกเนาะ พินิจพิจารณาเอา ให้ถือว่าเป็นการเรียนรู้ ก็เอาข้อคิด การคุย เรียนรู้นิสัยเขา อย่าคิดให้เขาเอาแต่ เขาเรียกว่าเอาใจเราทุกอย่างนะคะ เรื่องเงินเงินทองทองเนี่ยมันเป็นจุดอ่อนของหัวใจ คำว่าชีวิตคู่ ถ้ามากจนเกินไป จนเขาเบียดเบียนตัวเขา เชื่อไหม ยายจ๋าเชื่อ 100% นะ ฝรั่งทิ้งเราทันที เพราะชีวิตเขา ความสุขที่แท้จริงต้องขึ้นมาที่เขา เขามีความสุขที่มีเรา เขาถึงอยากจกเงินในกระเป๋าเขามาซัพพอร์ตเรา แต่ถ้าเมื่อไหร่เราทำตัวมีปัญหานะ ทำให้เขาไม่มีความสุข หวังแต่จะเอาเนาะ ไถเขาอย่างเดียว เขาก็ต้องถอยเพื่อตัวเอง อันเนี้ยคือความเป็นจริงเลย เพราะฉะนั้นมันเป็นเรื่องละเอียดอ่อน แต่งงานกันแล้ว จุดเริ่มต้น พูดคุยได้บ้างเสียบ้าง เขาเรียกว่าเราไม่ได้ทุกข้อหรอก บวกลบคูณหาร คุยกันแล้วได้บ้างเสียบ้าง ชีวิตเรามีเขาดีกว่าเมื่อก่อน ก็ให้นับว่าเป็นความโชคดีของเราแล้ว เปรียบเทียบใครไม่ได้ คู่ชีวิตของแต่ละคนเนาะ คุณค่าของเงินแต่ละคนก็แตกต่าง สำหรับเราถ้าวันนี้เรามีเงินแสน ก็ถือว่าเราโชคดีกว่าเมื่อวานในชีวิตของตัวเองนะคะ จะมามองแล้ววิ่งตามคนที่ได้เงินล้าน มันไม่ได้สาว ยายจ๋าก็แนะนำได้แค่นี้นะ พินิจพิจารณาเอา เพิ่งแต่งหมาดๆ รู้สึกไม่ถึงใจ ผัวไม่ให้เงินเท่าเดิม ก็จะทิ้ง มันไม่ง่ายแบบนั้นเด้ เจอฝรั่งหัวหมอเรียกคืนทุกบาททุกสตางค์ขึ้นมา ลำบากเด้ ณ ปัจจุบันเนี่ย ให้สังเกตสังการให้ดีนะ <laughs> ก็ขอให้ปรับความเข้าใจเนาะ พินิจพิจารณาเอา เป็นแฟนกันอยู่ ยังบ่ได้จดทะเบียนแต่งงานก็เพราะว่านะ แต่ ณ วันนี้แต่งงานแล้ว เขาจะเอามาก็ต้องมา เรียนรู้ อายุยังไม่มาก มีโอกาสมาทำงานก็ได้เงิน อยู่ไม่ได้ในวันข้างหน้า ก็ค่อยว่ากันอีกที ชีวิตอะเลือกแล้ว ก้าวแล้วนะ อันเนี้ย ถามว่าก้าวเต็มขาหรือยัง ก็ก้าวไปขาหนึ่งแล้ว คำว่าจดทะเบียนแต่งงาน ถึงแม้ยังไม่ได้มาแต่งต่างแดน แต่เขาก็ตั้งใจที่จะเอาเรามา ก็ต้องมาวัดใจ ทดลอง อย่างภาระทางเมืองไทยเป็นค่าใช้จ่ายที่เราต้องกินต้องใช้ หรือว่าความรับผิดชอบ เราก็พูดกับเขาตรงๆ ถ้าเรามาเมืองนอก จุดตรงนี้ช่วยได้ไหม นู่นนี่นั่น เขาก็ต้องช่วยอยู่แล้ว พูดด้วยเหตุผลนะ ก็ขอให้เคลียร์กันได้ ขอให้เดินหน้าไปด้วยกัน เพราะว่าแต่งงานกันแล้วเนาะ อยู่ได้ไม่ได้ ไปมันให้ที่สุด เคลียร์มันให้โล่ง ถ้าเดินหน้าลุยเคลียร์แล้ว อยู่ไม่ได้ เราจะไม่มีอะไรค้างคาใจ ความใจร้อน ก้าวไปข้างหน้า แล้วเจอคนไม่ดีที่ไม่ให้เลย เราจะย้อนคิดถึงคนนี้ไม่ได้ อดจะย้อนคิดถึงไม่ได้ แต่ถ้าเราสู้ไปด้วยกันถึงสุดท้ายเลิกลากัน ถือว่าเราทำดีที่สุด เราเคลียร์ใจเขาใจเรา เราก็หาผัวใหม่ได้อย่างชิวๆ อันนี้คือมุมมองของยายจ๋า คิดเห็นเป็นยังไงเติมเสริมกันด้วยเนาะ